สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขทุกคนค่ะ มามามากินข้าวกับไอ้นาง ไอ้นางนึ่งข้าวเหนียวค่ะนึกอยากกินข้าวเหนียว <laughs> นึ่งข้าวเหนียวแบบโอ้ยตามมีตามเกิดพี่น้องเอ้ยทุลักทุเล ข้าวเหนียวไข่ทอดค่ะบ่ฮู้จะกินหยังตอนแรกตอนแรกอีนางว่าอัน จะปรับกล่องใหม่ก่อนเด้อ เน้นหัวตักแม่กล่องมันว่างได้แค่นี้ตอนแรกอีนางว่าสิกินอันตำส้มแม่นบ่เอาโคราบิตำส้มกับอันแซลมอน แซลมอนสดคิดไปคิดมาโอ้ยอยากกินข้าวเหนียวอยากกินป่นเว้ย ก็เลยเอาแซลมอนมาตำป่นตำป่นใส่พริกผงบีบบักนาวค่ะ ก็ พอพอได้กินอยู่พี่น้องข้าวเหนียวข้าวเหนียวนี่นึ่งนึ่งแบบว่า เร่งรีบแช่น้ำร้อนเอา แช่น้ำร้อนแล้วก็นึ่งเลย อุปกรณ์การนึ่งก็ หนึ่งหม้อ ไข่เจียว ข้าวเหนียวติดติดมือเลยพี่น้อง ข้าวเช้าอยู่แคมปิ้งค่ะ บรรยากาศมืดจักหน่อยพี่น้องโต๊ะโต๊ะว่างก็แคบ อากาศครึ้มๆฝนตกตลอด ป่น ได้ยังกินข้าวกันนะ เสียงมันจะท่อนเว้ย มืดปะ มืด <laughs> สามหัวมันเถอะ หิวข้าวจ้ะ ไข่ทอด ไข่เจียวทอดแบบ กระทะก็ ทอดแบบ ติดกระทะนะพี่น้อง กระทะอยู่นี่มันบ่ดีแล้ว ตูดกระทะมันบ่ดี แซ่บๆไปคือเก่าล่ะ หิวข้าว มาเด้อ ข้าวเหนียวนี่แช่น้ำร้อนก่อน มันก็เลยบ่ค่อยติดมือ อืม มื้อนี้ก็กลับแล้วพี่น้อง มามาอยู่บ่โดน บรรยากาศบ่เป็นตาเที่ยวเลยพี่น้องค่ะ คือ แต่คนก็เที่ยวหลายหลายเด้ อืม เผ็ดๆเปรี้ยวๆป่นแซลมอน คนนอร์เวย์เขามักมักเลี้ยงหมากันเด้พี่น้อง เลี้ยงหมาตัวน้อยๆ ผู้ชายแมนๆนี่ก็เลี้ยงหมาตัวน้อยๆได้เป็นตาฮักนะ เลี้ยงหมาเป็นหมู่ ไปไสมาไสก็เอาหมาไปนำ <laughs> คันว่าตัดสินใจเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวหรือว่าเลี้ยงสัตว์อิหยังก็แล้วแต่ อยู่นี่นี่ต้องเลี้ยงเขาตลอดรอดฝั่งเด้ จะมาเลี้ยงทิ้งๆขว้างๆบ่ได้เด้ เสียเงินเด้ ขนาดนางขอพ่อใหญ่เลี้ยงแมวพ่อใหญ่เพิ่นยังบ่ให้เลี้ยงเลย เพราะว่าลำบาก เวลาจะไปเที่ยวไหนไปพักผ่อนไหนเนี่ยแมวแมวมันไปนำบ่ค่อยได้ มันผิดมันผิดที่มันก็สิร้องอยู่หั้นแหละบ่คือหมา หรือว่าจะไปเที่ยวไหนพักผ่อนไกลๆจั่งซี้ ก็ต้องไปจ้างเขาเลี้ยง ไปจ่ายเงินให้เขาจั่งซี้นะ มีแต่แนวเปลืองๆ พ่อใหญ่ก็เลยบ่ให้เลี้ยง อื้อหือ อิ่มตั่ว แซลมอนชิ้นหนึ่ง บ่แซ่บ อืมอิ่มพอแล้ว ข้าวเหนียวนึ่งแค่พอกินค่ะนึ่งน้อยเดียว ได้หยังกินข้าวกันเนาะพี่น้องเอ้ย ปลาแซลมอนมันเป็นแบบว่า เอามาตำแจ่วมันมัน มันมันบ่เนียนไปเนื้อเดียวกันคือ คือปลาทู มันเป็นแบบเนี้ย ว่าสิลองเอามาเฮ็ดหมกเบิ่งอยู่ ยังบ่ทันเคยเฮ็ดหมกจักเที่ยเลย แซ่บอยู่ ไปแล้วค่ะพี่น้อง กินเสร็จก็เก็บเก็บกวาดล้างก่อนเดี๋ยวจะ หอบเอาลงไปล้างข้างล่างพี่น้องค่ะ เพราะว่า ของหลายตั้งแต่เฮ็ดกินเมื่อวานเนี่ยยังบ่ทันได้ล้างเลย ใส่กูถังเอาไว้เอาลงไปล้างข้างล่างห้องน้ำใหญ่ทีเดียว มันจะสะดวกกว่าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะแล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ